สวัสดีครับเด็กๆวันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วครับสำหรับคลิปที่2ของ วิชาศิลปะสำหรับ เด็กๆชั้นป .1 เดี๋ยววันนี้ ครูก๊อฟจะพาไปเรียนเรื่องอะไรเดี๋ยว เราไปดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ที่เราจะต้องเตรียมเหมือนเดิมเตรียมอุปกรณ์ก่อนเรียนนะครับก็คืออะไรบ้าง1กระดาษ A4 นะครับ หรือถ้าใครไม่มี A4 เราก็ใช้เป็น สมุดวาดเขียนหรือสมุดอะไรก็ได้ที่มันไม่มีเส้นนะครับแล้วก็เอามาเพื่อเตรียมวาดรูป ส่วนอย่างที่2นะครับก็คือ ดินสอแล้วก็ยางลบนะ อย่างที่3ครับที่จะขาดไม่ได้ก็คือสีนะครับ ถ้าใครไม่มีสีไม้ก็เหมือนเดิมนะครับใช้ สีเทียนหรือสีชอล์กก็ได้แล้วแต่เรานะหรือจะเป็นสีเมจิกก็ได้ นะครับ ทีนี้ต่อไปเลย นะครับสำหรับสัปดาห์ที่แล้วหรือคลิปที่แล้วที่ผ่านมานะครับที่เราได้เรียนกันไปก็จะเป็นเรื่องของลักษณะของสิ่งต่างๆรอบๆตัวเราใช่ไหมครับ พวกเราก็ได้ รู้จักวิธีการแยก สิ่งต่างๆรอบๆตัวเราแล้วก็รู้จักเรื่องของรูปร่างรูปทรงกันไปแล้วทีนี้ ต่อไปนะครับเรื่องที่เราจะมาเรียนอีกนะครับ ก็คือ เรื่องของ ขนาดของ ภาพวาดในงานศิลปะนะครับ ว่า มันเป็นยังไงขนาดมันสำคัญยังไงกับวิชาศิลปะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ครับในธรรมชาตินะครับขนาดเนี่ย จะมีอยู่ง่ายๆและแบ่งออกเป็นง่ายๆอยู่2ขนาดด้วยกันก็คือขนาดใหญ่และขนาดเล็กนะครับ แล้วทีนี้เราจะมีขนาดใหญ่และขนาดเล็กไปเพื่ออะไรเราไปดูกันต่อนะครับ ทีนี้ก่อนอื่นเดี๋ยวครูก๊อฟจะมีเกมมาให้เล่นง่ายๆนะครับก็คือจะให้พวกเรา เรียงขนาดของสัตว์นะครับ ที่มีขนาดใหญ่ไปหาขนาดเล็ก ให้ได้นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกัน สัตว์ที่ครูก๊อฟมีให้นะมีด้วยกันทั้งหมด6ตัวด้วยกันตัวแรกก็คือ น้องหมาใช่ไหมครับตัวที่2ลิงตัวที่3สิงโตตัวที่4ลูกเจี๊ยบตัวที่5ช้างแล้วก็ตัวที่6ไก่นะครับเดี๋ยวครูก๊อฟ จะลองให้เด็กลองนึกดูซิว่าเราจะเรียงจากขนาดใหญ่ไปขนาดเล็กได้ยังไง เดี๋ยวครูก๊อฟ ให้เวลาสัก10วินาที ตัวแรกตัวอะไรเอ่ยตัวช้างนะครับ ช้างเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับถ้าเด็กๆเคยไปเที่ยวสวนสัตว์ก็น่าจะเห็นว่า ช้างมันมีขนาดใหญ่ขนาดไหนตัวต่อไป ตัวต่อไปสิงโตนะครับสิงโต ถ้าตัวโตเต็มวัยก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับถ้าใครเคยเห็นที่สวนสัตว์นะ ตัวต่อไป ตัวต่อไปนะครับ คือ หมานะครับหมา ต่อไป ลิงนะครับลิง ตัวที่5ไก่นะครับไก่ก็จะตัวประมาณที่เราอุ้มได้นะครับนะ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือลูกเจี๊ยบที่ออกมาจากไข่ของไก่อีกทีหนึ่งก็จะตัวเล็กที่สุดนะครับ มีใครที่ตอบถูกบ้างไหมเอ่ย ต่อไปเราไปดูหน้าต่อไปกันเลย แล้วทีนี้ ขนาดมันเกี่ยวข้องยังไงกับงานศิลปะนะครับมันเอาไปทำอะไรได้บ้างอันแรกเลยนะครับอย่างแรกเลย ขนาดจะทำให้รู้สึกถึงระยะ ไกลหรือระยะใกล้ในงานศิลปะนะครับ มันเป็นยังไงเดี๋ยว ลองดูหน้าต่อไปนะครับนี่นะครับอันนี้ตัวอย่าง ครูก๊อฟมีรูปแมวอยู่2ตัวใช่ไหมครับ อยู่ในวิวที่เป็นท้องฟ้าสดใสเลยแต่ว่าแมว2ตัวเนี้ย มันมีขนาดที่เท่ากันเราเลยทำให้ ยังไงทำให้รู้สึกว่าภาพมันไม่ได้ดูมีระยะใกล้หรือไกลเลยทีนี้ครูก๊อฟลองเปลี่ยน ให้แมว2ตัวนี้มันมีขนาดที่แตกต่างกันนะครับ ทีนี้เจ้าแมวที่ร้องเมี้ยวนะครับจะตัวใหญ่กว่าแล้วก็ส่วนแมวตัวที่2ที่พูดว่ากำลังไปครูก๊อฟปรับขนาดให้มันเล็กลง ก็จะทำให้ ในงานนี้เป็นยังไงครับดูมีระยะมากขึ้นนะครับแมวตัวใหญ่ก็จะอยู่ดูเหมือนใกล้ ส่วนแมวตัวเล็กก็จะดูเหมือนไกลออกไปอยู่ข้างหลังนะครับ ต่อไปเลยนะ ปุ๊บต่อไปทีนี้ขนาดนะครับก็จะทำให้รู้สึกถึงความขัดแย้งหรือความแตกต่างกัน ความขัดแย้งหรือความแตกต่างมันเป็นยังไง เราไปดูนะครับ นี่ครูก็มีตัวอย่างให้นะครับก็คือรูปของเด็กผู้หญิงนะครับตอนนี้เด็กผู้หญิงสองคนนี้ครับมีขนาดเท่ากัน มีลักษณะท่าทางเหมือนกันเลย เราจะดูแล้วเป็นยังไงเรารู้สึก ว่ามันคล้ายกันแล้วก็ไม่แตกต่างกันใช่ไหมครับแต่ทีนี้ถ้าครูก๊อฟ ปรับขนาดให้ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งตัวเล็กลงมันจะเป็นยังไง พอครูก๊อฟปรับผู้หญิงให้ ตัวเล็กลงเสร็จปุ๊บนะครับเราก็จะดู เราสามารถกำหนดให้ เด็กผู้หญิงที่ตัวโตกว่าเขาเป็นพี่ใช่ไหมครับแล้วก็เด็ก ผู้หญิงที่ตัวเล็กกว่าเป็นน้องก็ได้นะครับนะ เห็นไหมแค่เราปรับขนาดของ ตัวที่เราวาดก็ทำให้งานมันดูแปลกไปได้แล้วนะครับต่อไปทีนี้ ส่วน หน้านี้นะครับก็จะคือขนาดครับที่มันไม่เหมือนกับความเป็นจริงอ่ะมันไม่เหมือนกับความเป็นจริงยังไงก็คือถ้าสมมุติ ครูก๊อฟวาดคนให้ตัวใหญ่ๆใช่ไหมครับแล้วก็มีตึกมีบ้านเล็กๆลงนะคนมันก็จะกลายเป็นอะไร มันก็จะกลายเป็นยักษ์ที่มาถล่มเมืองใช่ไหมครับมันก็จะทำให้งานดู มีความน่าตื่นเต้นและน่าสนใจนะครับ ไปดูตัวอย่างเลยอย่างนี้นะครับเห็นไหม ครูก๊อฟมีภาพเป็นตึกเล็กๆอยู่ข้างล่างครับแล้วก็มีเด็กผู้ชายครับ ตัวโตใหญ่กว่าตึกนะครับ ออกมาเต้นนะมันก็ทำให้เหมือนเป็นยักษ์หรือเป็นไททันมาบุกเมืองใช่ไหมครับ หรืออย่างสุดท้ายนะครับขนาดนะครับจะช่วย สร้างให้ผลงานมันดูเด่นขึ้นนะครับมีจุดเด่นมากยิ่งขึ้น มาดูว่ามันจะเป็นยังไงนี่นะครับสมมุตินี่ตัวอย่างครูก๊อฟมีอยู่3ภาพ ภาพแรกเลยเซเลอร์มูนเห็นไหมครับถ้าเซเลอร์มูนเราวาดตัวใหญ่มันก็ดูเด่นและก็น่าสนใจหรือว่าจะเป็นโดเรมอนตรงกลางใช่ไหมครับ โดเรมอนตรงกลางเป็นยังไง เมื่อโดเรมอนเรามีขนาดใหญ่กว่าเพื่อนใช่ไหมครับงานมันก็จะดูน่าสนใจนะครับนะหรือจะเป็นหุ่นยนต์ตัวนี้ ก็พอเราวาดตัวใหญ่ๆมันก็ดูน่าสนใจและเด่นขึ้นมานะครับนะ ทีนี้มาถึงงานนะครับมาถึงกิจกรรม กิจกรรมนะครับที่ครูก๊อฟจะให้ทำก็คือให้นักเรียนนะครับวาดภาพ ขนาดที่ไม่เหมือนกับความเป็นจริงและสร้างผลงานให้มีความตื่นเต้นและน่าสนใจ เหมือนกับที่ครูก๊อฟยกตัวอย่างให้ดูเมื่อกี้นี้ใช่ไหมครับที่ว่ามีเด็กผู้ชายตัวใหญ่กว่าตึกนะครับ แล้วก็ มาถล่มเมืองถ้าใครยังคิด ภาพไม่ออกเดี๋ยวครูก๊อฟจะมีคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับที่เป็นครูก๊อฟวาดรูปนะครับเอามาให้ดูแล้วก็ ให้เราลองไปใช้จินตนาการ ต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงสามารถ ปรับแต่งได้ตามจินตนาการไม่จำเป็นต้องเหมือนที่ครูก๊อฟวาดนะครับแล้วแต่เราจินตนาการเลย อย่างแรกนะครับครูก๊อฟก็จะวาด สิ่งที่มันมีขนาดเล็กๆก่อนนะครับ พวกรถพวกอะไรนะครับ ให้มันตัวเล็กๆก่อน แล้วก็เติมเมืองเติมตึกเข้าไป แล้วพอได้เสร็จปุ๊บ ครูก๊อฟก็จะใส่ คนที่มีขนาดใหญ่เกินจริงนะครับ เข้าไปแล้วก็เติมสิ่งต่างๆรอบๆนะครับ ที่มัน เล็กๆลงนะครับ เพื่อที่ให้ คนที่มันมีขนาดใหญ่เกินจริงเนี่ย ดู ตัวใหญ่และน่ากลัวนะครับนะ แล้วพอวาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครูก๊อฟก็เริ่มระบายสีนะครับ โดยการระบายสีก็จะเหมือนเดิมนะครับ ครูก๊อฟก็จะ ระบายสีไปในทิศทางเดียวกัน แล้วก็จะใช้สีที่ มีสีอ่อนก่อนนะครับ ไล่ลงไปแล้วก็ค่อยเอาสีที่มี ความเข้มขึ้นนะครับ ซ้ำลงไปอีกรอบเพื่อให้ งานนะครับ ดูมีสีสันที่โดดเด่นและสดใสมากยิ่งขึ้นนะครับนะ สำหรับใครที่ นึกไม่ออกก็อาจจะเอางานของครูก๊อฟนะครับไปปรับ ไปจินตนาการเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็หรือว่า ใครที่คิดได้นะครับ ก็ เอาไปปรับปรุงเพิ่มเติมได้ตามจินตนาการของเราเลยนะครับ สำหรับใครที่วาดเสร็จแล้วนะครับ ก็ เก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเอามาส่งครูก๊อฟตอนช่วง ที่เรากลับมาเรียนที่โรงเรียนกันนะครับ หรือถ้าใครยังไม่พอใจก็สามารถวาดแล้วก็ สร้างสรรค์จินตนาการของตัวเองไปได้เรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะพอใจแล้วก็ ลองเอามาให้ครูก๊อฟดูได้หลายๆชิ้นเลยนะครับ แล้วก็ถ้าสถานการณ์มันยังไม่ดีขึ้น เราก็อาจจะต้องเรียนเป็นคลิปอย่างนี้ไปก่อนนะครับ ก็ เอาไว้เจอกันครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ